Fix Ink สวัสดีครับ วันนี้จะมานะครับรีวิววิธีการนะครับจัดเตรียมไฟล์นะครับทำ Spot Color เพื่อนำไปพิมพ์กับตัว DFT DTF นะครับที่เป็นเครื่องจีนนะครับ2หัวพิมพ์ DX11 นะครับ เราต้อง ทำพื้นที่ในการพิมพ์ขาวไปก่อนนะครับ เราถึงจะสามารถ พิมพ์สีขาวได้นะครับ เราก็เอาไฟล์เข้ามาในรูปเอาไฟล์เข้ามาในโปรแกรมนะครับ Photoshop นะครับ Open with ก็ได้นะครับ หรือลากลงมาเลยก็ได้นะครับ ไฟล์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็เลือกพื้นที่ที่เราจะทำเป็นตัว ลงสีขาวนะครับ ก็คือทำ Spot Channel นั่นเองนะครับ เราก็เลือกที่คทาก็ได้นะครับ แล้วไปติ๊กที่ โล่งๆนะครับ ที่ว่างๆตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นเส้นนะครับ selection เลือกพื้นที่ที่เราต้องการไว้แบบนี้นะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นอยู่ขอบของชิ้นงานใช่ไหมครับ มันก็จะทำ spot ไม่ได้ ถ้าเราทำมันก็จะเลือกด้านขอบ แล้วก็ไปที่ตัว select ตัวนี้นะครับ แล้วเลือกให้มันอยู่ข้างในนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปที่ด้านขวามือนะครับ ตรง layer นะครับ ไปที่ channel นะครับ กดที่มุมตรงนี้นะครับ เลือกที่ new spot channel นะครับ เนี่ยครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ เราจะเลือกสีตรงนี้เป็นสีอะไรก็ได้นะครับ สีแดงก็ได้ ตัวสีแดงที่คุมงานอยู่นี้ก็คือจะทำก็คือพื้นที่ในการพิมพ์สีขาวนั่นเองนะครับ แต่ต้องตั้งชื่อตรงนี้เป็น W ตัวใหญ่นะครับ และตามด้วยเลข1ก็คือหัวขาวนะครับสีขาว1นั่นเองนะครับถ้าตั้งเป็นชื่ออื่นก็คือจะไม่มีผลต่อการพิมพ์นะครับ กดโอเค ปึ๊บนะแค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้วจากนั้นเราก็เซฟ ออกไปเป็นไฟล์ TIFF นะครับ ปึ๊บ นะเป็นไฟล์ TIFF แบบนี้นะครับ ให้เซฟนะเป็น ICC โปรไฟล์สีไปด้วยนะครับ สีจะได้ตรงกับหน้าจอนะครับ ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับ เป็นไฟล์ TIFF นะครับ TIFF นะครับ กดเซฟ นะครับ กดโอเค แค่นี้เองเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการจะดูขนาดก็ไปที่ image size นะครับ เลือกขนาดที่เราต้องการได้นะครับ แต่ส่วนมากเข้ามาก็คือจะเป็นขนาดเท่า original ก็คือเป็นขนาดดั้งเดิมนั่นเองนะครับ ตัวนี้ไฟล์ตัวนี้มันจะไม่มีช่องใช่ไหมครับ มันก็จะทำง่ายหน่อยนะครับอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับทำง่ายมากนะครับ แต่มาดูไฟล์ที่ต้องมีหลาย ๆ จุดนะครับ ก็คือเป็นไฟล์ที่มี รูตรงกลางอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน ผมมีมา2ตัวอย่างด้วยกันนะครับ ก็คลิกขวาเหมือนกันนะครับ แล้วก็เลือก ที่ตัว Photoshop นะครับ นะก็จะเป็นอันนี้นะครับ คราวนี้ถ้าเราจะไปปริ้นเสื้อดำนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้พื้นสีดำตัวนี้นะครับ เราก็อาจจะลบออกไปก่อนนะครับ ดับเบิลคลิกเพื่อปลดล็อกไฟล์ตรงนี้ก่อน จะเป็นรูปกุญแจนี่ครับกดโอเค นะครับจากนั้นก็ไปที่คทาตัวนี้นะครับ มันจะมีตัวตัดหลายตัวนะครับ แต่ถ้าเป็นพื้นง่ายๆอย่างเงี้ยเราใช้ตัวคทานี้ได้ แต่ถ้าเป็นยากๆเราก็ใช้ตัวลาก ใช้ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นการเลือก สีที่ใกล้กัน ยิ่งค่าต่ำจะเลือกสีที่ใกล้กันน้อยลงนะครับ หมายถึงว่าต่างกันนิดหน่อย ถ้าค่าน้อยๆก็ไม่เลือกนะครับ แต่ถ้าค่าเยอะๆต่างกันนิดหน่อยก็จะเลือกพื้นที่นั้นให้เรานะครับ กด เมื่อเลือกอย่างนี้เสร็จถ้ากด delete นะครับ ก็จะเลือกลบส่วนที่เราไม่ต้องการสีดำออกไปนะครับแล้วก็คลิกไปเรื่อยๆนะครับ ลบส่วนสีดำออกไป ปึ๊บแบบนี้นะครับแบบนี้ปึ๊บ ไล่ลบที่มันจะใหญ่ไปก่อนนะครับ จากนั้นเราก็อาจจะขยายตัว มุมมองนะครับ เปอร์เซ็นต์ของรูปงานเรานะครับ เพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงให้มันขยายขึ้น เพื่อมาลบ ในส่วนเล็กๆนะครับประมาณนี้นะครับก็ กด delete ไปนะครับ ประมาณนี้ กดไปไล่ไปนะครับทีละจุดในการทำไฟล์ที่มันมีแบบหลายๆส่วนแบบนี้นะครับ ถ้าไฟล์ที่มันเป็นแบบโลโก้เลยเมื่อกี้นี้จะง่ายนะครับแต่อันนี้ก็ต้องไล่ๆทำไป นะครับค่อยๆลบไป ปึ๊บ ลบส่วนที่เราไม่เอาออกนะครับ ก็คือต้องการให้เป็นโล่งๆแบบนี้เอาออกไปนะครับ ตัวดีตัวนี้ออกไปนะครับก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ตรวจรายละเอียดดูว่า ใช่ไหมนะครับ ก็คือส่วนที่เราต้องการแล้วก็ ย่อให้เป็นเหมือนเดิมก็ได้นะครับ 20% เล็กไปก็จะสัก30นะครับแล้วแต่รูปนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่คทาใหม่นะครับ แล้วไปเลือก selection ด้านบนนะครับ ให้เป็นด้านในก็คือ inner ข้างในนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าช่องข้างในมันก็จะไม่ถูกเลือกใช่ไหมครับ มันเลือกแค่กรอบนะครับ แล้วก็กดชิปค้างไว้นะครับ แล้วไปเลือกส่วนที่เราต้องการอื่นๆนี้ นะครับ เลือก เนี่ยผมทำผิดนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ กดผิด นะครับ ปึ๊บ กด inner นะครับ แล้วก็กดข้างใน เก็บแป๊บนึงนะครับ เริ่มสับสนนะครับแป๊บนึง ปึ๊บ inner นะครับ กด alternate ก่อนนะครับ กด alternate นะครับ แล้วก็ คลิกที่ข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นเส้นกรอบแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็กด alternate ค้างไว้เหมือนเดิมนะครับ กดปุ๊บมันก็จะเลือกแบบนี้นะครับ เลือกส่วนที่เราต้องการให้กำหนดขอบเขตนะครับ แล้วก็กดข้างในนี้อีกทีหนึ่งปุ๊บ กดไล่ไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ดูว่า selection ผมหายไปได้เลยนะครับพอดีผมไปกดไอ้ โปรแกรมอัดนะ มันเลยขยับไปนิดนึงนะครับก็ อย่าลืมกดนะครับกดแล้วมันจะหายไป ถ้าเราลืมนะครับนะครับ ก็คือเราวาดพื้นที่นะครับว่าเราต้องการให้ตัว selection ในเลือกพื้นที่ตรงไหนบ้างนะครับเราต้องค่อยๆกดไปนะครับ แล้วเราลองขยายมาดูนะครับ40ขยายมาดูว่าไอ้ส่วนที่เราต้องการครอบครับ ตรงไหนบ้างนะครับ ต้องให้มันมี selection อยู่ตรงขอบนะครับ กด alternate นะครับ alternate ปึ๊บนี่กด alternate ค้างไว้แล้วก็เลือกที่เราต้องการเพิ่มนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนที่ รูปที่ไม่ใช่โลโก้นะครับก็จะส่วนประมาณนี้นะครับ ถ้าเราต้องการปรับสีก่อนก็ไปปรับก่อนที่จะมาเลือกนะครับหรือถ้ากำหนดไซส์ก่อนก็กำหนดตรงนี้นะครับ เลือกเป็นที่เราต้องการนะครับหน่วยก็เปลี่ยนได้ตรงนี้นะครับ cancel แค่นี้นะครับเราก็จะสามารถ เลือก spot ก็คือการทำสีขาวในงานที่เราต้องการให้มันลงสีขาวนะครับจากนั้นก็ไปเหมือนเดิมนะครับก็คือไปที่ Channel นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้กด New Spot Channel นะครับก็คือ เทสีลงไปนะครับจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้นะครับเนี่ยสีแดงมันจะเทลงไปในส่วนที่ เราต้องการจะพิมพ์สีขาวทับลงไปนั่นเองนะครับก็คือมันจะทับลงไปแบบนี้ นะครับสำหรับงานที่มีที่ว่างเยอะๆนะครับก็ต้องใช้แบบนี้ถ้าวิธีแรกก็คือ มันเป็นขอบใช่ไหมครับข้างในไม่มีรายละเอียดเราก็จะทำง่ายหน่อยนะครับก็ประมาณนี้นะครับบางงานเราอาจจะต้องใช้ชิปค้างไว้หรือ control ค้างไว้นะครับลูกค้าก็สามารถ กดดูได้นะครับแต่ที่สำคัญเลยตรง name ตรงนี้ W ต้องเป็นตัวใหญ่นะครับแล้วตามด้วยเลข1นะครับชื่อตั้งเป็นชื่ออื่นไม่ได้นะครับโปรแกรมจะ มองไม่เห็นนะครับ จากนั้นก็กดโอเค นะครับ ปึ๊บ นะครับเสร็จแล้ว นะครับเสร็จแล้วจากนั้นเราก็ save as นะครับไปเหมือนเดิมนะครับ กดติ๊กอย่าลืมที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดติ๊ก ICC Profile นะครับให้เซฟออกไปด้วย ไม่งั้นสีจะไม่ตรงหน้าจอนะครับสีจะเพี้ยนนะครับ สำหรับเครื่องใหญ่ก็สร้างเป็น CMYK ก็ได้นะครับหรือถ้าไฟล์มันมาเป็นอะไรก็ช่างหมายถึงว่าเป็น RGB หรือ CMYK เราก็ให้มันเป็นอันเดิมนะครับไม่ต้องไปแก้มันถ้าเราแก้มีโอกาสเพี้ยนสูงนะครับ ก็กดเซฟ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่แค่นี้เองนะครับอันนี้ของผมมันจะเป็น Picture นะครับเป็นถ้าเราสร้างงานใหม่อะไรพวกนี้มันก็จะเป็นให้เราเลือกได้ว่าเป็น CMYK หรือ RGB นะครับ ก็นะมาแนะนำวิธีการทำ Spot Color นะครับ หรือเลือกพื้นที่ในการพิมพ์ขาวนั่นเอง มันจะไม่เหมือนตัว Aqualip ของเครื่องเล็กนะครับ ก็คือไม่ต้องเลือกใช่ไหมครับ แต่ถ้าเครื่องใหญ่เราสามารถกำหนดได้เลย ก็คือมันพิมพ์เป็น layer เลยครับ คือเราสร้าง layer อีก channel อีกหนึ่งขึ้นมาเพื่อพิมพ์สีขาวนั่นเองนะครับ ก็นะครับติดขัดด้านใดก็สอบถามได้ตลอดนะครับ สวัสดีครับ